มาติดตามเรื่องราวของการดำเนินงานของสถาบันการเงินกันบ้างนะคะ
ค่ะ
ณ ปัจจุบันค่ะเรากำลังเดินหน้าสู่เศรษฐกิจดิจิทัลนะคะ ซึ่งก็มุ่งหน้าในเรื่องของการสร้างนวัตกรรม แล้วก็ธุรกรรมทางการเงินใหม่ๆ เพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้บริการละค่ะ ล่าสุดนะคะทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์และ SCB 10X คว้า 4 รางวัล Thailand Corporate Excellence Award 2022 ค่ะ สมาคมการจัดการธุรกิจแห่งประเทศไทย หรือ TMA ร่วมกับสถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศาสินแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประกาศผลรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี Thailand Corporate Excellence Award 2022 จำนวน 9 สาขารางวัล โดยบริษัท SCB 10X จำกัดหรือว่า SCB 10X ได้รับรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี Thailand Corporate Excellence Award 2022 ในสาขาความเป็นเลิศในการบริหารจัดการโดยรวม Corporate Management Excellence ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพและความสามารถของ SCB 10X ในการมุ่งเน้นสร้างการเติบโตแบบก้าวกระโดด และก้าวสู่ผู้นำการลงทุนด้านเทคโนโลยีดิจิทัลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีคุณไพรินทร์วิชากูล ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการบริษัท SCB 10X จำกัดหรือ SCB 10X เป็นผู้แทนบริษัทรับรางวัลค่ะ ซึ่งธนาคารไทยพาณิชย์ยังได้รับอีก 3 รางวัลประเภท Distinguished Award โดยมีคุณชาลีอัศวธีรธรรม รองผู้จัดการใหญ่อาวุโสประธานเจ้าหน้าที่บริหาร กลุ่มงานดิจิทัลแบงกิ้งและคุณศักดาดำนาคแก้ว ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสายงานบริหารการเงิน ธนาคารไทยพาณิชย์ เป็นผู้แทนธนาคารรับรางวัล ในสาขาความเป็นเลิศด้านการบริหารทางการเงิน Financial Management Excellence ความเป็นเลิศด้านนวัตกรรมและการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ Innovation Excellence และความเป็นเลิศด้านผู้นำ Leadership Excellence นับเป็นการตอกย้ำถึงความมุ่งมั่นของธนาคารไทยพาณิชย์ ในการบริหารจัดการจนมีผลประกอบการที่โดดเด่น ตลอดจนสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์และการบริการด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ที่มอบคุณค่าให้แก่ทุกภาคส่วน และเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลของประเทศค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับธนาคารไทยพาณิชย์ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นการตอบโจทย์มุ่งหมายของธนาคารเลยนะคะ ที่จะก้าวขึ้นเป็นธนาคารชั้นนำแล้วก็เดินหน้าในเรื่องของดิจิทัลกันด้วยค่ะ